สิ่งที่ผู้คนมักค้นหามากที่สุดเป็นอันดับต้นๆ หลังฝนตกลงมาอย่างหนัก เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าสี่ล้อคู่ใจ ให้กลายเป็นเรือยนต์ชั่วคราว ฝ่าวิกฤตน้ำรอการระบายให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ทั้งคนและรถโดยที่ไม่ดับ หรือพังกลางทางเสียก่อน ข้อที่หนึ่ง ปิดแอร์เมื่อเจอน้ำท่วมขัง เพราะหากน้ำท่วมถึงตัวพัดลม พัดลมจะตีน้ำขึ้นมาโดนบริเวณห้องไฟฟ้า อาจจะช็อต และอาจจะทำให้เครื่องยนต์นั้นดับได้ ข้อที่สอง รักษาระยะห่างจากรถคันอื่น เพราะระบบเบรกที่แช่น้ำนานๆ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนั้นต่ำลง ข้อที่สาม ลดความเร็ว และรักษาความเร็วให้คงที่ ห้ามจอดและไม่ควรอยู่ใกล้รถคันอื่น ข้อที่สี่ ใช้เกียร์ต่ำเพื่อประคองเครื่องยนต์ไม่ให้ดับ หากเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ ให้ใช้เกียร์ธรรมดา ใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง และรักษาอัตราเร่งไว้ให้ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน รอบ ต่ำกว่านี้เครื่องอาจจะดับ สูงกว่านี้เครื่องอาจจะดูดอากาศและน้ำเข้าเครื่องได้ ข้อที่ห้า เมื่อขับพ้นน้ำท่วม เหยียบเบรกย้ำๆ เพื่อไล่น้ำออกจากผ้าเบรก ข้อที่หก ข้อสุดท้าย หลังจากที่ลุยน้ำท่วมมาการเหยียบเบรกย้ำๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เนื่องจากว่ามันจะช่วยไล่ความชื้นในระบบเบรก และในกรณีรถเกียร์ธรรมดาควรย้ำคลัตช์ด้วย เพื่อป้องกันคลัตช์ลื่น ที่สำคัญอย่าดับรถโดยทันทีหลังจากถึงที่หมาย เพื่อไล่ความชื้นในห้องเครื่อง ไล่น้ำออกจากหม้อพัก และไอเสียให้หมด เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์สะดุด หรือมีปัญหาตามมาในภายหลัง และหลังจากที่ทุกอย่างกลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว อย่าลืมนำรถไปตรวจสภาพเพื่อให้พร้อมต่อการเดินทางในครั้งต่อไป